สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของเด่นหน่วยล่าง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นสูตรเก่านะทั้งสองสูตรเลยนะมาปะทะหาตัวชน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำนะเลขหน่วยล่างนี้มาประกบกับหลักสิบล่าง ก็คือเลข ศูนย์ สอง และก็เก้านะก็จะได้คู่ชุด สอง ตัวล่างตรงนะครับหลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะคัดคู่เด่นสองตัวล่างนะเพียงไม่กี่คู่ชุดให้กับท่านสมาชิกในคลิปนี้เลยนะทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปคำนวณกันนะครับแอดมินขออนุญาตไปดูผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับดังต่อไปนี้ครับที่กลับมาดูในส่วนของผลงานในงวดที่ผ่านมานะสำหรับเด่นหน่วยล่าง สิบหก เมษายน หกแปด แอดมินมีสองสูตรนะสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สองคำนวณได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะแล้วก็ประกบตัวชนจะเด่นอยู่ที่ สอง สาม สี่ ห้า หก นะก็ประมาณสี่ตัวเลขและตัดคู่คี่สรุปนะครับสูตรตัดคู่คี่เป็นเลขคู่ก็คือ สอง สี่ หก คัดออกมานั่นเองผลปรากฏว่านะครับกองสลากนะปากกาคือ แปด ห้า เราหาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะเลขห้านั้นเป็นเลขคี่แต่ตัดเป็นเลขคู่ถือว่าคู่คี่นั้นมันผิดนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าสูตรสองสูตรเนี่ยนะมันยังเดินต่อ แล้วก็ในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับแอดมินก็จะตามสูตรนี้ต่อนะเพราะทั้งสองสูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะแล้วก็จะได้ตัวชนนะครับแล้วก็นำมาประกบกับหลักสิบล่างจะได้คู่ชุดในส่วนของสองตัวล่างตรงนี้ต้องพักสูตรไปก่อนนะสูตรตัดคู่คี่ถือว่าผิดนะครับเพราะนั้น ในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะเราจะใช้สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี้นะครับมาปะทะหาตัวชนแล้วก็จะได้ตัวเด่นสำหรับหลักหน่วยล่างนั่นเองทีนี้มาพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ครับที่กลับมาดูในส่วนของสูตรหน่วยล่างสูตรที่หนึ่ง ที่แอดมินไฮไลท์นะครับด้วยปากกาซ้อนแสงสีเหลืองนี้นั่นคือตั้งแต่ที่แอดมินแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกมา งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดติดที่เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะถือว่าถูกต้องโดยเฉพาะงวดล่าสุดนะออกที่แปดห้านะครับนะเลขห้ามาตำแหน่งของหน่วยล่างถือว่าถูกต้อง ทีนี้ที่เราผิดพลาดกันก็คือเราไปตัดในส่วนของเลขคู่ก็คือสอง สี่ หกนั่นเองแต่ว่างวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะครับแอดมินจะไม่ใช้ในส่วนของสูตรตัดคู่คี่จะหาตัวชนสองสูตรนี้มาปะทะกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างอีกหรือไม่นะครับในงวดก่อนเราก็ได้เลขห้าในตำแหน่งของหลักหน่วยถือว่าถูกต้องและงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะครับแอดมินคำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง วิธีการทำเราใช้ในส่วนของหลักแสนนะหลักแสนนั้นก็คือเลขสองตรงนี้ นะหลักหมื่น นั่นก็คือเลขหกตรงนี้แล้วก็บวกเก้าของที่ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเก้าคือสิบเจ็ดนั่นเองนะเอาตัวหน่วยคือเลขเจ็ดแล้วก็เดินไปหกครั้งจะได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา แอดมินตัดมาที่สามสองเป็นงวดแรกนะครับนะก็ถือว่าเดินดี อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ สูตรนี้จะเด่นอยู่ที่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะอ่ะทีนี้เราไปดูสูตรที่สองสำหรับหลักหน่วยล่างดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างสูตรที่สองนะ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามาแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปประมาณสองงวดนะก็งวดล่าสุดก็เข้าที่เลขห้าออกที่แปดห้าถือว่าผ่านนะน่าเสียดายนะครับที่เราไปตัดคู่คี่นั้นผิด นะทำให้ตัวเลขนั้นมันคลาดเคลื่อน ทีนี้เดี๋ยวเราแก้มือกันนะในงวด วันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะครับเพราะฉะนั้นให้มีคำนวณสูตรนี้นะครับได้เลขตามนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วิธีการทำนะครับเราใช้ในส่วนของหลักพัน หลักพันนั้นคือเลขหกตรงนี้ นะ ร้อยครั้งที่สองนะร้อยครั้งที่สองนั้นก็คือเลขสองตรงนี้ แล้วก็สิบครั้งที่สี่นะสิบครั้งที่สี่นั่นก็คือเลขหกตรงนี้ หกบวกสองก็เป็นแปดนะแปดบวกหกก็คือสิบสี่นั่นเองเอาตัวหน่วยคือเลขสี่แล้วก็เดินไปหกครั้งจะได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาตามนี้เลย เดินดีนะครับสูตรนี้นะใครสนใจก็แคปหน้าจอไปสำหรับสูตร สรุปสูตรที่สองนะครับเด่นอยู่ที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองทีนี้เดี๋ยวเรานำทั้งสูตรที่หนึ่ง และก็สูตรที่สองนั้นมาปะทะหาตัวชนนะครับเราจะไม่ตัดคู่คี่ลองดูนะว่าจะชนเลขสำหรับหลักหน่วยล่างคือเลขอะไรบ้างดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาที่แผนการวิเคราะห์หน่วยล่างนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสูตรที่หนึ่งเดินดีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็สูตรที่สองนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าท่านสมาชิกจะเห็นตัวเลขที่มันชนกันแล้วนะครับก็คือ เจ็ด แปด เก้า นะ เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ตัดคู่คี่นะไม่ตัดคู่คี่แล้วนะครับก็จะใช้ข้อมูลนี้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะ ใครได้เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านี้ก็ควรที่จะไว้ที่หลักหน่วยนะเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำเลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขเก้ามาวางไว้ตำแหน่งหลักหน่วยแบบนี้ นะ ก็คือ เอ็กซ์ เจ็ด นะตรงนี้ เอ็กซ์ แปด แล้วก็ เอ็กซ์ เก้า ถ้าสมมุติว่าทั้งสองสูตรนี้เป็นจริงเหมือนงวดที่ผ่านมานะมันก็น่าจะตกที่เลขเจ็ดหรือไม่ก็เลขแปดหรือไม่ก็เลขเก้านั่นเองนะสำหรับหลักหน่วยล่างนั่นเองทีนี้ในส่วนของหลักหน่วยล่างเราก็ได้แล้วนะครับและก็ในส่วนนี้ หลักสิบล่างเราก็ได้แล้วเช่นกันนะครับ นะสิบล่างเราได้ศูนย์ สอง เก้า นำมาปะทะกับเจ็ด แปด เก้าสำหรับหลักหน่วยล่างเราก็จะได้คู่ชุดในส่วนของสองตัวล่างตรงนะครับเก้าคู่ชุดนะครับตรงนี้ อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาดูดีๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับหลักสิบ ศูนย์ สอง เก้ามาปะทะในส่วนของหลักหน่วยล่างก็คือเจ็ด แปด เก้ามันจึงเป็นคู่ชุด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด และก็เก้า เก้าเพียงแค่เก้าคู่ชุดเท่านั้นนะ ทีนี้นะครับเก้าคู่ชุดนะเราก็ ดูตรงนี้ นะ เลขเด่นนะครับสำหรับนะ สองตัวล่างก็คือเด่นที่เลขเจ็ด ทีนี้เรากลับไปดูในส่วนของที่เราจับคู่ไว้ อันไหนที่ติดเลขเจ็ดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีศูนย์ เจ็ดตรงนี้ สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะเพียงแค่สามคู่ชุด ทีนี้นะครับส่วนตัวนะแอดมินชอบเลขนี้นะครับไม่สนดับนะ แอดมินชอบศูนย์ เจ็ด และก็เก้า เจ็ดนะครับและอีกตัวหนึ่งแอดมินชอบเก้า แปดนะ ส่วนตัวอื่นนะครับเช่นสอง เจ็ดตรงนี้ นะ ก็คือมันเป็นเลขที่มาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนนี้คิดว่ามันไม่น่ามาแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านสมาชิกยังชอบที่สอง เจ็ดเหมือนงวดที่ออกหกสามงวดนี้ นะ มันยังมาสามหกได้เลยนะเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้นงวดนี้ออกที่สอง เจ็ด จะมาที่สอง เจ็ด เจ็ด สองอีกหรือไม่นะครับก็ไม่แน่นะเพราะว่า เลขรัฐบาลนะครับสมัยนี้ออกเลขแปลกๆนะเพราะนั้นท่านสมาชิกก็ควรใช้ดุลพินิจนะถ้าชอบเลขไหนนะครับก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะโชคอาจจะเป็นของท่านก็เป็นไปได้นะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลนะสำหรับหลักหน่วยล่างแล้วก็ประกบสิบล่างเราได้คู่ชุดก็ประมาณเก้าคู่ชุดนี้และแอดมินก็เน้นที่ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดและเก้าแปดนะเพียงแค่สามคู่ชุดเท่านั้นในคลิปหน้านะครับแอดมินจะลงในส่วนของหลักร้อยนะแล้วก็เลขวิ่งบนนะซึ่งงวดก่อนแอดมินให้วิ่งที่เลขสองนะแล้วก็เลขเจ็ดผลปรากฏว่าออกที่สองเจ็ดเจ็ดสองเลย สำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะในส่วนของเลขวิ่งบนเลขเด่นบนเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะแล้วก็พบกันในส่วนของข้อมูลดีๆต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ